มาดิครับ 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 ว้ายตัวใหญ่เกิน โอ้ยตาจะบอด เอาสีมิ้น สีมิ้น สีมิ้น แล้วก็ อันนี้ทำไม่ได้เหรอ โอ้ได้ อุ้ยน้องต้องอ้วนๆแล้วล่ะ มันเหมือนเจลลดไข้เลยอะ มันเหมือนเจลลดไข้เลยอะ แต่ก็น่ารักดีนะ
君の虜になってしまえばきっと。
ไหนดูดิ แต่วิ่งไม่ค่อยทันเขาอะวิวิวิเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เออ มาดิครับ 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 ว้ายตัวใหญ่เกิน อันนี้ใหญ่เกินไป เดี๋ยวก่อน ว้าแผล ใหญ่ไปแล้ว ใหญ่ไป โอ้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 อ๋อ นั่นคือ part ที่เราได้มาเพิ่มใช่ปะ อ๋อ ใหญ่ไป
Why are you running?
อย่า นั่น ไม่นะ เรากินพี่ใหญ่ได้ปะ โอ้พี่เขาใหญ่เกินอ่ะโอ้คนนี้ก็สไปค์เยอะจริงๆ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเยอะไปแล้ว เฮ้ย เออ เอ้า อ่ะ เดี๋ยวก่อนดีทำไมเขาตามแต่โฮคุอ่ะโฮคุทำอะไรพี่เขาหรือยังโฮคุไม่ได้ทำอะไรเลย เออ ได้แล้ว
Hello.
ได้อะไร โอ๊ยอย่าหยุดตามโฮคุสักทีได้ปะเนี่ย พี่ม่วงคนเนี้ย พี่ม่วงคนข้างล่างเนี่ย ฮะ พี่ม่วงคนข้างล่างเนี่ยฮะ อยากโดนใช่ปะอยากโดนใช่ปะโอ๊ยตายแน่เลยอะ โฮคุตาย <laughs> โฮคุตายแล้ว ตายรอบที่สิบห้าล้าน ว้ายทำยังไงดี พอเลิก เราไม่เป็น เราว่าเราเป็นศัตรูกันง่ายกว่า อืม จริง Ability not ready โอเคบายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ อ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ก็คือไปซ่าทำซ่าด้วยนะที่แบบว่าไปตัวใหญ่ก่อนเลย เราว่าเราเป็นศัตรูกันง่ายกว่า แม่เจ้า